BMW X1 ถือเป็นน้องเล็กที่สุดในตระกูล X ของ BMW แต่ว่าเวอร์ชั่นใหม่นี่ดูเหมือนจะไม่ค่อยเล็กแล้วล่ะครับ ใหญ่ทีเดียวใหญ่เอาเรื่อง ที่สำคัญคือสมรรถนะประสิทธิภาพก็เพิ่มขึ้น ไปดูกันครับว่ามันเพิ่มขึ้นขนาดไหน น่าขับ เหมือนเดิมไหม
หลายคนเห็นรถจะร้องเลยล่ะครับว่านี่รถรุ่นอะไร นี่คือ BMW X1 ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเป็น X1 Generation ที่ 3 เพิ่งเปิดตัวเมื่อไม่นานนี้เอง ดูชัดๆที่ภายในต้องบอกว่ามันว้าวมากๆ สารภาพตรงๆ ตอนขึ้นรถครั้งแรกมืดๆ ผมหาปุ่มสตาร์ทไม่เจอ แล้วก็หาคันเกียร์ไม่เจอเหมือนกันครับ ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงคอนโซลกลางระหว่างเบาะคู่หน้า ส่วนปุ่มปรับโหมดการขับขี่ก็อยู่ใกล้ๆกันก็ซึ่งมีหลายโหมดหลักๆเดิมก็คือโหมด manual โหมด Eco โหมดสปอร์ตและโหมดแบบปรับแต่งเลือกเอง ด้วยการขับแบบเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดคลัตช์คู่ครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นแบบเบนซิน 3 สูบ double overhead camshaft ขนาด 1.5 ลิตรเท่านั้น ระบบเชื้อเพลิงก็เป็นหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ตรง หรือ Direct Injection มีเทอร์โบ 2 ลูกครับ ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า ที่รอบเครื่องยนต์ค่อนข้างสูง 4,700 รอบนู่นนะมันก็จะกินน้ำมันหน่อยๆ แต่ก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเหมือนกันครับ ขนาดความจุ 16.3 กิโลวัตต์อาว 177 แรงม้ากับแรงบิด 247 นิวตันเมตร ก็เลยมีกำลังรวมสูงสุดทั้งระบบอยู่ที่ 326 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 477 นิวตันเมตร คันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แผงหน้าปัดเขาบอกเลยว่าเลิศมาก สีสันคมชัด BMW ไม่ได้บอกระดับ resolution เท่าไหร่ แต่ว่าน่าจะสูง ผมลืมบอกไปว่าเมื่อคุณปรับโหมดการขับขี่ หน้าจอและคอนโซลก็จะเปลี่ยนไปด้วย ทั้งแบบ cool ในโหมด Eco หรือว่าร้อนแรงในโหมดสปอร์ต และมันไม่ได้ตรงๆยาวๆ ตั้งแต่หน้าปัดจนถึงคอนโซลกลางครับ มันมีความโค้งเข้าหาผู้ขับขี่ด้วย มันเป็นการดึงเอกลักษณ์ของ BMW รุ่นเก่าที่เคยเอียงเข้าหาผู้ขับ มองดูง่ายขึ้นและลดการสะท้อนของแสงด้วย จัดว่าดีงามมีเอกลักษณ์ขึ้น หลายๆปุ่มอุปกรณ์ถูกย้ายขึ้นมาอยู่บนจอที่แผงหน้าปัดหมด ตอนแรกผมวิตกว่าการปรับแอร์จะลำบากยุ่งยาก แต่ BMW เขาก็ดีไซน์ให้ใช้งานง่ายขึ้น แต่หากเปลี่ยนวิทยุยังยุ่งยากเหมือนเดิมครับพวงมาลัยค่อนข้างอวบอิ่มเต็มมือ ระบบเก็บเสียงในรถค่อนข้างดีเสียงด้านนอกไม่ค่อยเข้ามาตัวเบาะก็หนานุ่มกระชับโอบอุ้มผู้ขับขี่สีเป็นสีน้ำตาลไหม้กลมกลืนกับแผงสีดำของคอนโซลการขับเคลื่อนอยู่ในระดับดีกำลังเหมาะสมตัวไม่กระโชกโฮกฮากมากตอนที่มอเตอร์ยังมีไฟอยู่มันขับได้ประหยัดอัตราเร่งดีการควบคุมรถค่อนข้างดี handling ตอบสนองดีแม้จะมีขนาดใหญ่กว่าเดิมตามวิสัยของรถค่ายนี้ที่ดีกว่าคือเบรกดีมากครับตอนที่จำหน่ายอยู่จะเป็นรุ่น xDrive 20i เป็นตัวเล็กสุดมีออปชั่น M Sport มาให้พร้อมราคารวมบริการ BSI 2,599,000 บาทครับ